สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัววันนี้มาทำเมนูที่ไม่ยากนะคะ ค่อนข้างจะง่ายแต่การทำแต่ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงนั่นก็คือผัดไข่ใส่บวบ ใส่หมูสับนะคะ น่าทานไหมคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ใส่หมูสับของเราวัตถุดิบนะคะ บวบนะคะ บวบเราก็หั่นล้างหั่นชิ้นพอคำนะคะ ตามที่เราต้องการเลยมีไข่สองฟอง มีหมูสับค่ะ แล้วก็มีซอสปรุงรสค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะ มีกระเทียม สับเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมเจียวเลยค่ะ ตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนแล้ว เราผัดกระเทียมเจียวให้หอมกันนะคะ ผัดบวบใส่หมูสับใส่ไข่ก็จะเป็นอาหารที่ทำไม่ยากนะคะ วัตถุดิบก็จะไม่เยอะ คุณค่าทางอาหารก็สูง บวบเหลี่ยมเขาก็จะมีรสหวานนะคะ แล้วก็มีกากใยอาหารสูงนะคะ ใส่หมูสับเลยค่ะ เป็นอาหารที่ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับคนสูงวัยเพราะว่ากากอาหารเขาจะสูง และเป็นผักที่ให้ความฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ ประโยชน์ของบวบทานแล้วก็จะทำให้ร่างกายเย็นนะคะ เป็นยาเย็น ตอนนี้หมูของเราก็เริ่มสุกนะคะ ใส่บวบเลยค่ะ บวบก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งลูกนะคะ บวบที่แม่ใช้ก็จะหนึ่งลูก แล้วก็ไข่สองฟอง หมูก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ จะสับก็ได้ ใครไม่สับก็ได้นะคะ แต่แม่ว่าสับมันจะทานง่ายกว่า บวบของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่สองฟอง เรายีไข่นะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้ไข่เขาเซตตัว เราไม่ต้องคนเขามากค่ะ ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ มะเขือเทศวิตามินซีเขาก็เยอะนะคะ แล้วก็ให้สีสันและเพิ่มรสชาติ พอไข่แล้วเซตตัวเราก็ยีเลยค่ะ ยีไข่ให้เขาเข้ากันกับผัก เราจะผัดไม่นานนะคะ เราจะเอ่อไม่ต้องการให้บวบเขานิ่มจนมากจนเกินไป เราเอาแค่สุกๆ บวบก็จะหวานแล้วก็ ซอสปรุงรสเลยค่ะ ซอสของปรุงรสของแม่ก็จะมีน้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็มีซอส น้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนชาค่ะ เติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้บวบก็สุกไข่ก็สุกหมูก็สุกแล้วนะคะ เรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ รสชาติอร่อยพอดีทานเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อม แม่ขอเติมน้ำอีกสองช้อนโต๊ะ รสชาติกลมกล่อมทานกับข้าวสวย อร่อยมากนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟ อย่าลืมนะคะ ใครชอบเทปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเมนูใหม่ๆที่คุณแม่พาทำนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บวบนะคะ ผัดบวบใส่หมูสับแล้วก็ใส่ไข่ น่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืม ถ้าชอบอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เทปนี้สวัสดีค่ะ